ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องพ่อใหญ่กี konpataiban นะครับ มื้อนี้กำลังสิออกไปนานะครับ ก็เลยมาเห็นบรรยากาศน้ำค้างยามมื้อเช้าพี่น้อง ก็เลยนำบรรยากาศนี้มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เป็นหมอกบางๆ นะครับ เป็นหมอกบางๆ ปกคลุมทั่วเลย แล้วก็บรรยากาศดู พบกับแสงตะวันใกล้จะขึ้นมานะครับ ให้เราได้อบอุ่นนะครับ เจอกับบรรยากาศน้ำค้างหมอกลงบางๆ ตอนเช้าก็ทำให้ดูสวยงามนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮานะครับ พี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ อาจจะบ่เคยพ้อกับบรรยากาศแนวนี้นะครับ ก็เอามาให้เบิ่งกันนะครับ เอามาให้เบิ่งกัน มาให้รับชมกันครับ สวยงามครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอาแต่ละมุม เอามุมแต่ละมุมมาให้เบิ่งครับพี่น้อง นานๆ ที่จะพ้อกับบรรยากาศเนี่ยนี่ครับพี่น้องครับ ความสวยงามนี่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความสวยงามนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ เสียงพระตีระฆังแม่งแม่ง บ่งบอกถึงลักษณะของเพิ่นจะออกบิณฑบาต เป็นการแจ้งล่วงหน้านะครับ เป็นการแจ้งล่วงหน้าให้ญาติโยมได้มาร่วมกันใส่บาตรนะครับ มาลัดใส่บาตรเพิ่นตามถนนหนทางนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พ่อใหญ่กี konpataiban ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ได้รับชม ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ มาให้กำลังใจนะ ขอบคุณกำลังแรงใจ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณคำติชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม